ใครทำจักรยานล้ม ผู้ใดเฮ็ดล้ม แล้วเอาขึ้นได้บ่ ปั๊บจะเอาขึ้นยังไง หืม ปั๊บจะเอาขึ้นยังไง จักรยานพี่ภูมิล้มพี่ภูมิไอ้เลยนะ ฮะ เอาจะเอาขึ้นยังไงแม่ถามซิปั๊บจะเอาขึ้นยังไง
Boom I I.
อ๋อภูมิไอ้นั่นแหละพี่ภูมิโกรธปั๊บอ่ะ มันจอดอยู่ของมันดีๆ
I boom I I.
อ๋อไอ้ใคร
Boom I I.
ไอ้ปั๊บใช่ไหม
Boom pop I I. Boom I I.
อืม
Bye bye.
อืม เดี๋ยวก็ทับเจ้าของเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ทับตัวเองเดี๋ยว เออ ไม่สำเนียกตัวเองเลยปั๊บเอ้ยขาก็เหียนเหียน จักรยานยังสูงกว่ายังสิอาจหารวันนั้นนะดูนะ เอาแค่นั้นก็ยังดีนะ อืม เบิ่งเด้อมันสิเฮ็ดวิธีใดเถิงเด้อ อืม โอ้ยมึนสุดๆเลย อืม อ่ะเดี๋ยวได้มีเฮกัน เดี๋ยวคนสิติดแต่เบิ่งเด้อ คนสิติดแต่คนสิออกบ่ได้แต่เบิ่งนะ ออกบ่ได้ละออกบ่ได้ละ อืม เริ่มละเริ่มล้วนละ อืม แม่ไม่ช่วยนะ เดี๋ยวจักรยานจะล้มทับเพิ่นจะเบิ่งเด้อแล้วเพิ่นสิไปติดอยู่จักรยานค่ะแต่เบิ่งเด้อ โตสิไปฆ่าดูคอยดูนะ เป็นความมึนหลาย แค่นั้นก็เมื่อ
Bye bye, Mama.
เออ bye bye จ้ะลูก จ้ะตามสบายจ้ะ จักรยานบ้านอันจักรยานอันเสียงจังเสียนมีอยู่เฮือนเดียวเด้อค่ะเฮือนแม่ปู <laughs> เสียงบรื่นบรื่นบรื่นนี่
Mama.
แม่นหยัง บ่ซอย นะเดี๋ยวไปพอแนวมวนแล้วบัดที่นี่นะ เออไปพอแนวเล่นใหม่มวนละ ละมวนละโดนอีกละราตรีนี้อีกยาวแล้วทีเนี้ย ระวังมือมันไปเข้าซี่รถนะลูกนะ